หมิงนะครับก็กลับมาพบกับเพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube แฟน Pocketbook แฟนรายการทีวีที่น่ารักของผมทุกท่านอีกแล้ว คราวก่อนผมได้พยากรณ์ 12 ราศีในปี 2560 ไว้ทุกๆราศีที่เป็นภาพรวมในทุกๆเรื่อง นะครับแต่ในเที่ยวนี้ผมจะมาแยกย่อยรายละเอียดดีเทล ดวงเกี่ยวกับเรื่องของความรักในปี 2560 ซึ่งแน่นอนครับมันมีผลพวงจากการโคจรของดาวใหญ่โคตรดาวใหญ่ 3 ดวงด้วยกันคือ 1 ดาวพฤหัส 2 ดาวราหู 3 ดาวเสาร์ ซึ่งการโคจรของดาวใหญ่ๆตรงนี้มีเหตุปัจจัยที่แน่นอนว่ามันจะส่งผล กับทุกๆราศีในทุกๆด้าน และสำหรับชาวราศีกรกฎที่ผมกำลังจะลงดีเทลรายละเอียดในเรื่องของความรักให้คุณเนี่ยนะครับ มันเป็นการโคจรของดาวในลักษณะที่ว่าในปี 2560 ตรงนี้ ชาวราศีกรกฎนะครับจะพบกับความรักที่แม่งผันผวน รักที่มันไม่ค่อยได้อย่างหวัง รักแบบผะอืดผะอม ไอ้ที่ เราไปรักเขาแม่งก็ไม่ชอบเรา ไอ้ที่มาชอบเราเราก็ไม่เอาเขา มันจะเจอกันแบบผิดฝาผิดตัวไม่สมหวังไม่ได้อย่างหวังเป็นความรักบ้าๆบอๆนั่นก็หมายความว่ามันเล่นตลกกับเราทำให้เรามีความรู้สึกเซ็งๆเหนื่อยๆล้าๆและเริ่มที่จะไม่เชื่อมั่นในพื้นฐานแห่งความรัก คือไอ้ที่เขาบอกว่ารักมันเป็นแบบนี้แบบนี้แต่ชาวราศีกรกฎมีความรู้สึกว่าไอ้นิยามหาเหวตรงเนี้ยกูไม่อยากจะเชื่อแม่งเลย เพราะว่ามันไม่ค่อยได้อย่างหวังในช่วงปีที่ผ่านมาและในปี 2560 ในช่วงต้นปีจนถึงประมาณกลางๆปี แต่ในช่วงปลายปีไปแล้วโดยเฉพาะในช่วงเดือนกันยาตุลา เป็นช่วงพรามไทม์ของชาวราศีกรกฎเป็นช่วงที่ดีของชาวราศีกรกฎนั่นหมายความว่าคุณอาจจะได้เจอกับความรักในช่วงเดือนกันยาตุลาของปี 2560 ซึ่งดีเทลรายละเอียดตรงนี้มันจะไปเจอกับความรักในลักษณะที่เป็นความรักที่เห็นอกเห็นใจกัน เช่น คนที่เขามาชอบคุณหรือคุณรู้สึกดีกับเขามันเป็นความรักในแบบเอื้ออาทรเห็นอกเห็นใจกันเช่นเขาอาจจะอกหักมาบ้านแตกมาเมียทิ้งมาผัวทิ้งมาอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะดลบันดาลให้คุณไปเจอกันมันจะเจอกับเหตุปัจจัยความรักในลักษณะนี้ และมันก็มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ ส่วนท่านที่ยังอยู่ในวัยเรียนคุณมีโอกาสจะเจอกับความรักในลักษณะที่ ในสถานที่ศึกษานะครับแต่เป็นความรักแบบที่คล้ายๆกับไปชิงมา คือเขายังเลิกกับแฟนเก่าเขาไม่เสร็จแต่ดันมากำลังจะมาคบซ้อนอยู่กับเราเหมือนกับเราไปชิงมาคล้ายๆอย่างนั้นนะฮะ แต่จะเป็นความรักในลักษณะใดก็ตามผมตอบไปเลยว่าครึ่งปีแรก ความรักของชาวราศีกรกฎไม่สำเร็จไม่ได้อย่างหวังคุณจะมาสำเร็จเอาในช่วงครึ่งปีหลังโดยเฉพาะเดือนกันยาตุลาไปแล้ว ส่วนท่านที่มีแฟนหรือมีคู่อยู่แล้วนะฮะความรักในช่วงครึ่งปีแรกจะเหนื่อยนิดหนึ่ง ใช้ชีวิตคล้ายๆกับต่างคนต่างอยู่ใช้ชีวิตแบบไม่ค่อยได้เอาใจใส่กันเท่าที่ควรอันนี้คือดวงความรักของชาวราศีกรกฎที่ผม Arjan Jacky Ming ได้แยกย่อยไว้ให้คุณมองภาพได้ชัดเจนขึ้น คุณจะได้อ่านทิศทางความรักได้ว่าในปี 2560 ตรงนี้ สิ่งที่เข้ามากับเรามันจะเป็นอย่างไรซึ่งแน่นอนล่ะครับชาวราศีกรกฎทุกท่าน ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคนที่มีสัญชาตญาณของตัวเองที่ดีอยู่แล้วสัญชาตญาณตรงนี้มันจะบอกได้ว่าคนคนนี้เราควรจะให้ใจหรือคบหาเขาไปในรูปแบบใด เราพบกันใหม่